สวัสดีครับอ่าพัอน้งเจ้าสมุยคาลเตอร์อีกแล้วนะผมวันนี้นะครับอ่าเอาใจคนที่อยากได้รถเจ๋งผ่อนข้างวดถูกๆนะครับผมอ่ะมาจัดให้แล้วนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นเจ้ามิซูบิชิมิลาดนะครับผม1.2 GLS นะครับเกียร์โตปี2013นะครับตัวนี้ก็จดใช้งานปี2014นะครับเราเปิดราคาอยู่เพียงแค่169,000บาทแค่นั้นเองนะครับคันนี้ก็ผ่อนงวดอยู่ที่ 3,000กว่าบาทนะผมตลอดอายุสัญญาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้อ่าโอเคมาดูรีวิวรถคันนี้นะครับก็ตัวรถของเขานะครับผมจะเป็นสีเทาอ่าออกเทาเข้มๆหน่อยนะครับผมหลอดไฟหน้าฮาโลเจนนะครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีมาครบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับเครื่อง1,200เกียร์ออโต้เนี่ยประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับเอาไปเนี่ยผ่อน3,000กว่าบาทเฉลี่ยต่อวันวันละเพียงแค่100กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับผมอ่ามาดูด้านข้างนะครับผมตัวนี้ จะเป็นล้อแมกเดิมนะครับขอบ14นะครับผมขนาดยาง1 7 5 6 5 14นะครับตัวนี้เราเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะครับผมพร้อมใช้งานเลยแล้วก็ตัวด้านข้างเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวนะครับผมเนี่ยไฟเลี้ยวข้างตัวรถนะครับแล้วก็หัวกระจกเนี่ยจะเป็นหัวกระจกสีเข้ากับตัวรถนะครับตัดพลาสติกํำด้านมานะครับผมมือเปิดโครเมียมนะครับสวยเลยนะคันนี้นะครับมาดูด้านท้ายนะครับผมในส่วนของด้านท้ายเนี่ยก็เป็นไฟท้ายเดิมๆครับเนี่ยลักษณะการใช้งาน อ่าตัวนี้เราคือคือเราเปิดให้ดูเลยนะครับผมลักษณะการใช้งานอ่าใบปัดข้างหลังนะครับสเกิร์ตอ่าเนี่ยสปอยเลอร์หลังนะครับผมตรงนี้นะครับผมอ่าเนี่ยเปิดลงมาครับผมนี่นะครับเปิดท้ายขึ้นมาอ่าช่องด้านหลังนะครับก็เป็นแผ่นรองเนี่ยของมิลารเลยนะครับผมเดิมๆอ่าเนี่ยขอนสามพันนะครับเนี่ยยางอะไรครบนะครับแม่แรงเดี๋ยวอะไรบล็อกคันล้อเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ให้อีกทีนึงนะครับผมตัวนี้อ่าเนี่ยปั๊บ ปรับได้นะครับนี่คือใครที่หารถไว้ใช้งานเนาะสำหรับการขายของตามตลาดนัดหรืออะไรต่างๆนะครับผมก็โอเคนะตัวนี้มันพับลงได้อีกนะครับแต่ว่ามันติดสายเบลนะครับผมเนี่ยคือพับเบาลงได้เอาขึ้นได้นะครับแล้วแต่การสะดวกการใช้งานของเรานะครับอ่ะก็ถือว่าผ่อนสามพันก็ถือว่าออปชั่นได้เยอะนะคันนี้นะอ่ะนะครับอ่ะมาดูภายในครับตะกล้องในส่วนของภายในเนี่ยถ้าตัดจากตั้งแต่แผงประตูนะครับตัวนี้ได้กระจกไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเราหุ้มหนังดําได้แดงให้หมายเลยนะครับแอร์แบ็คคู่หน้าเลขไมค์คันนี้1นึ่งแสนโลนะครับผมเป็นระบบคูสตาร์ดหนะกุญแจคิเลตนะครับผมเกียร์ออโต้ด้วยแล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นเนี่ยก็เป็นเครื่องเล่นเดิมๆนะครับเล่นอ่าร์ซีดีนะครับ AM FM ได้นะครับผมตัวนี้นะครับอ่ะโอเคเลยนะครับคันนี้3,000นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับผมอ่ะมาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์1,200งพซีซีเป็นซินล้วนนะครับผม3สูบ 12วาล7 8แรงม้านะครับผมอ่าเนี่ยฝากระโปรงเดิมๆนะครับมอกอ่าแผ่นกันความร้อนนะครับทุกอย่างคือเครื่องยนต์เดิมโรงงานหมดเลยนะครับมีระบบเบรกอ่า ABS มาให้ด้วยนะครับผมตัวนี้อ่าใครที่หาอยู่นะครับผมผ่อนสบายๆ3,000กว่าบาทนะครับผมก็มีให้เลือกเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าตัวนี้คือเรามารีวิวเพิ่มเติมให้ลูกค้าได้เลือกเป็นอีกหคันหนึ่งนะครับผมก็ใครที่ สนใจนะผมรีบโทรหาเราได้ที่เบอร์0812386699นะครับสมยงคาจิตเตอร์ยินดีให้บริการครับ